คอมโบ
เฮ้ยมึงล็อกกูนะล็อก
โดน
มันจะดิดเว้ยมันจะดิดเว้ย เฮียอย่าให้มันสมหวังเว้ยเฮีย
อย่าเล่นกันดิ
ไอ้บอลมึงตาย
เนี่ยมึงรวบทีละตัวเนี่ย
กูจะตายเฮีย
ไล่ตีก่อนก็ได้งั้นอ่ะ
ได้
เสียวนี่
โอ้พี่ถ้าผมตบนะ
ถ้าผมเอาก่อน
มันตอนนี้มันเหลือเหลือเท่าไหร่วะเซต ตบหลัง
พวกพี่ก็น่าจะรู้ว่ากู
โดนละ
กูว่าแล้วนี่ลอยมาเลย
ไป
พวกพี่ก็น่าจะรู้ว่าผมตบแล้วยังแค่
น่าจะรู้เว้ย กูมืดเลยแบบ พวกพี่ก็ ไป ว่ามันตกไป
ขวามีปะ
ไม่มีมันอยู่นู่นหมดเลย
โอ้เหลี่ยมจัดอะเหลี่ยมจัดอะ
ไอ้ด้านถอยมาก่อน โอ้
ไปหนึ่ง
มึงได้ขอไป
ลงมากูตัวนึงฝั่งนี้
เอาตัวมึงเอาตัวมึง
ตัว ไป
กูเตะด้าน ปั่นไป เก็บ เมื่อกี้เห็นมันใส่กระสุนลูกซองนะเว้ย กระสุนปืนงูอ่ะ ตัวไอ้ตัว
อิ่ม
ไม่ใจไม่ต้องเก็บนะเฮียเพื่อนเอาไปวอลตัวเองเอาไปขายหน้าเบื่อ
เซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟไอ้อ้วนอ่ะ
เฮียกูว่าจะแกล้งไก่จริงๆนะพี่เวลาให้เขาเปรียบกูชอบแกล้งไก่ ลุกขึ้นยิง
ไม่หยอกไก่อีสัตว์
โอ้ยเฮีย กูโดนสองตบ
เอ้าพี่เหรอเมาคืนดี
พี่เหรอ พี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมีแต่ ไอ้สัตว์มีแต่วิชา
Layer Monitor Clip Time Clip F F แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงไอ้ที่
ทุก วิบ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  เลยมั้ย
ไม่เอาเดี๋ยวพี่สับ
กูสับไหนวะ
มา อ่าฮะ
ลองเอาเฮ้ยตกทำไมอ่ะ
โอ้เต็มสูบ